สวัสดีครับวันนี้พบกับผม DarkHarpoon วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาของ Dahlia ซึ่งเป็นตัวละครที่มาใหม่ใน patch สามจุดแปด กันนะครับ ไม่เสียเวลามากครับ ลุยกันเลยครับผม ก็ก่อนอื่นผมมีเปิดค้างไว้ประมาณ น่าจะสิบโลมั้งครับ ลองเปิดเล่นๆดู ก็ ลุยกันเลยครับ สิบโล ไม่สิ สิบโล อันนี้บวกกันก็เป็น ยี่สิบโลครับ ไปเลย ยังไม่ออกนะครับ ต่อไปเป็นโลที่ สามสิบ นะครับ ยังไม่มานะฮะ มีคาแรคเตอร์กับลิงก์ โลที่ สี่สิบ ครับ ตอนนี้ที่กลัวอย่างเดียวก็คือถ้าหลุด rate เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพชรเรามีไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับ มาเป็นมาร์ช ต่อไปก็โรที่ ห้าสิบ นะครับ ยังไม่มา หกสิบ ครับผม ยังไม่มา เจ็ดสิบ นี่ก็เริ่มมีลุ้นแล้วครับ โอเคมาแล้วครับ มาดูกันว่าเราจะเรทหรือไม่ สอง สาม ลูก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห สุดท้ายเลยนะฮะ โอเคครับ เราไม่หลุดเรทครับผม ได้ดอก Dahlia มาแล้วนะครับ เย้ ไม่หลุดเรทอีกแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราครับ ก็เป็นตัวละครที่ สวยมากนะครับ ออกแบบมาดีเลยทีเดียว ก็เพชรเราเหลือนะครับ ก็จะเปิด แอล ซี ของ Dahlia กันต่อเลยนะครับ ลุยเลยครับผม นี้น่าจะไม่มีเหลือนะครับ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ มันจะออกเลยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมว่าผมไม่ได้เปิดค้างไว้นะ แอล ซี เอ๊ะสี่ ห้า หก โอ้ หลุดเลทครับผม อ่า ก็ถือว่าออกมาเร็วก็ไม่ได้แย่สำหรับเรามากครับ โอเคฮะ หลุดเลทเป็น แอล ซี ของทาง ไบลูนะครับ ผมว่าผมไม่ได้เปิดทิ้งไว้นะ ขอเช็คก่อน เมื่อกี้รีบร้อนไปหน่อยหนึ่ง อ่าครับ ผมไม่ได้เปิดทิ้งไว้เลย ก็ แอล ซี เราหลุดเลทไปแล้วครับ แต่ออกมาเร็วก็เรียนต่อครับ ไม่มาก็ข้ามไปเลยครับผม ต่อไปเป็น ยี่สิบ โลครับ ยี่สิบ เปิดได้อีกประมาณ สามสิบ โลนะฮะ น่าจะไม่ถึงพิธีเดต แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะมีให้เหลือให้แลกไหม มาครับ สามสิบ สี่สิบ ครับผมยังไม่มา ห้าสิบ ครับ เอ๊ะ เหมือนจะไม่มานะฮะ ก็ขอดูว่า เราแลกได้อีก สิบสอง โลนะฮะ ก็พอได้ลุ้นอยู่บ้างฮะ ลองแลกสักสิบโล แล้วลองเปิดกันเลยครับ ไม่มา โอเค ผมจะลองแลกให้หมดเลยนะฮะ ได้อีกสามโลก็ แล้วก็น่าจะได้อีกสักสามโลจากเซล่าเจดที่เหลือนะครับ โอเค หนึ่ง เจ็ดนะฮะ ไม่มา โอ้ แต่ออกสี่ดาวรัวๆเลยนะครับ สิบสาม สี่ หกห้า และก็หกสิบหก ก็ยังไม่มานะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เหมือนเขาจะมีแจก เพชรอะไรสักอย่างฮะ เราก็เลยได้เพชรมาเปิดอีกสี่โลนะครับ ก็ ขอลุยกันต่อเลยครับผม บวกกับที่เปิดไปก็น่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบโลก็น่าจะออกนะ ถ้าเราไม่ดวงแย่จนเกินไป ที่หกสิบเจ็ดนะครับ หกสิบแปด อุ๊ย มาแล้วครับ เย่มาแล้วครับผม ก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราหลุดไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณเพชรจากทางทีมงานนะครับ ที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแจกมาเนื่องจากสาเหตุอะไร เหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ ก็ทำให้เราได้ แอล ซี ของทาง Dahlia มานะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ใส่ แอล ซี ให้กับ Dahlia เลยนะฮะ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นคอนเทนต์สั้นๆเกี่ยวกับ Honkai Star Rail มาเปลี่ยนบรรยากาศให้กับ ช่องของเราบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ